จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ รถยนต์ packaging ของใช้ต่างๆ พวกของตกแต่ง accessory อะไรอย่างเงี้ย ก็นับว่าเป็น product ชิ้นหนึ่ง วิชาเอกหลักๆอ่ะเขาก็จะเรียนเฟอร์นิเจอร์หรือรถ แล้วก็ packaging สามอย่างนี้ โดยที่ สาม อย่างเนี้ยมันก็จะแขนงไปได้หลายอย่าง เช่น packaging เนี่ยเขาก็จะสอนกราฟิกด้วยเป็นวิชาแยกออกมาอีก หรืออย่างเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีวิชาออกมาอีก ก็คือวิชาพวกเอ่อ accessory สามารถเรียนคู่ควบคู่กันไปได้ การเรียนการสอนเนี่ยเขาก็จะให้เราเราไปทดลองทำเราทดลองเล่นจริงๆ เราต้องฝึกคิด ฝึกทำไม่ใช่แค่ออกแบบได้อย่างเดียว แต่เราสามารถทำจริงได้ด้วย เราได้คิดเราได้ทำแล้วก็ได้ทดลองใช้จริง เวลาเราเตรียมตัวสอบเนี่ย อย่างแรกเลยคือ เราจะเน้นพวกตีบอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักใช่ไหมเวลาเราวาดผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งเราต้องคิด พยายามคิดให้ได้ตามหลักการง่ายๆอย่าง ห้า ดับเบิลยู อะไรอย่างเงี้ย ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช อืมพยายามคิดให้มันครบวงจรพวกเนี้ยแล้วผลิตภัณฑ์ที่เราออกมามันจะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น แต่ว่าพวก skill วาดอย่างเงี้ยก็สำคัญ คือเขาก็ต้องมองอย่างเวลาเราทำ product ชิ้นหนึ่งอะภาพแรกที่เราเห็นก็คือความสวยใช่ไหมอย่างน้อยมันต้องมีความสวยไว้ก่อน แล้วก็เวลาเราทำอะเราต้องฝึกวาดให้มัน เคลียร์วาดให้มันสวยวาดให้มันถูก ฝึกลงสีเยอะๆ ฝึกวาดหลาย ๆ แบบ ฝึกวาดหลาย ๆ มุม ลองคิดลองอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็จะช่วยให้เราแบบพัฒนาได้มากยิ่งขึ้น ก็ความสนใจเวลาเราเริ่มที่จะสนใจเนี่ย อย่างอาจจะคิดว่าแบบเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้มันสวยจังอยากทำอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเออ สนใจมาเรียนด้านผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้แล้ว